ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคู่เอกครับประจำวันพฤหัสที่ สิบเก้า นี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่มวยหญิงด้วยครับ แล้วก็เป็นคู่ชิงแชมป์ด้วยนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าถ้าทางด้านซ้ายมือนี้เราอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาครับ แต่ทางด้านขวามือครับ ดังก้องฟ้าเก่งกรูมวยไทยต้องบอกว่านี่คือสุดยอดมวยหญิงอีกคนนึงครับระดับต้นๆของประเทศไทยครับ เอาละครับเรามาดูว่าความพร้อมของดังก้องฟ้าครับ วันนี้เจอกับนักชกสันปกายอีกแล้วครับ
ค่ะ
โอ้วันนี้จะดูร่างไม่ได้เสียเปรียบไม่สูงใหญ่นะครับ อ้าวแต่ว่าดังฟ้าวันนี้คิดว่าเรามาชกด้วยความเต็มที่
ก็ประ
สภาพร่างกาย
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม แต่ว่าวันก่อนนี้ต่อยเทนเราก็ยังชนะได้นะครับ วันนี้มามีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าไม่สบายก่อนชกนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าร่างกายก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
นี่คือคำบอกเราอย่างเราเราไม่หลอกนะครับ ไม่ปิดไม่ป้องนะครับ ว่าข้อมูลนักมวยเป็นอะไรครับเพราะว่านี่คือรายการแห่งความเป็นจริงครับเราพูดกันตรงๆครับตอนนี้ดังงอกเขาคิดว่าเราเจอวันนี้ มีปัญหาไหมเจอคู่ชกคนนี้
ก็นิดนึงค่ะเพราะเขาก็เก่งค่ะ
เคยเห็นเขานะครับว่าเคยเห็นเขาชก เคยดูจากเทป
ใช่
หรือว่าดูจากวิดีโอ
ดูวิดีโอค่ะ
วิดีโอนะครับโอเค เราศึกษามาแล้วนะครับผมว่าเตรียมพร้อมในการที่จะเจอเขานะครับเอ่อคิดว่าวันนี้ความมั่นใจอยู่เราอยู่ที่ประมาณ
ก็เต็มที่ทุกไฟต์ค่ะไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็เต็มที่ทุกไฟต์ค่ะ
เต็มที่ทุกควายนะครับอ่าครับอ๋อครับผมอ่าแล้วครับตอนนี้ถือว่าประสบการณ์กระดูกมวยไม่ต้องพูดถึงแล้วดังก้องฟ้านี่น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้ตอนนี้ดังฟ้าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามก็ถือว่าแหมยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับยี่สิบสามครับแต่ว่าวันนี้ครับชิงแชมป์ด้วยครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ ในพิกัดร้อยสิบเก้าต่อให้คู่ต่อสู้ด้วยครับ นั่นคือปัญหาของดังก้องฟ้าครับ เอาเลยครับมาทางด้านเอ็ดลี่บงโกจากสหรัฐอเมริกาครับนักชกจากค่ายบังทมมวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ครับ โอเค you have the big money tonight if you win you know
Yes.
twenty thousand
Yes.
Oh, too much for you.
No.
If you win and you have champion too,
When I win.
you have the two step. First too much money, too big money, and then champion again so uh, yeah and you keep training for fighting for tonight? Good training.
Uh, Bangtan Muay Thai?
Yeah.
Yes.
Uh, how long you training for this fight?
Um, uh, probably like six weeks.
Six weeks, like a uh, more than more than one one month.
Yes. Yes.
Yeah, yeah. Oh, you worry about her because you're like a big name in Thailand for lady fight.
No.
You don't worry.
No.
She good for win. You I mean, she win, man.
Yeah, she's very good one.
You have classic. You have many kick and ball. You don't worry.
Yeah, me too.
You can too. You can.
I can.
You can. Okay. <laughs> And then how old are you now?
How old am I?
How old are you?
Uh, twenty-five.
Twenty-five.
Yes.
She's twenty-three.
Yes.
But you lovely.
Yes.
You younger. You fact.
Yeah.
<laughs> เอาละครับแม่ไม่กลัวขู่ยังไงก็ไม่กลัวครับทางด้านแอตลี่ครับขู่ว่านี่เก่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยเก่งแท้เธอก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าเธอมีแหมอัดฉีดล่วงหน้าเลยถึงสองหมื่นครับ ชนะได้เข็มขัดด้วยสองหมื่นด้วยสองเด้ง วันนี้ต้องดูยอดมวยของเรากับจากรัฐเลยครับ ใครจะดีกว่าใครครับระหว่างเกงการูมวยไทยนะครับ กับบางทองมวยไทย ใครจะดีกว่ากันครับลุ้นกันเป็นคู่เอกคืนนี้ครับสี่ทุ่มกับอ่าสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับเปิดช่องห้าดูได้เลยนะครับ